เมื่อคืนนี้ทราบว่า เลิกกันตั้งตีหนึ่งนะ <coughs> โอ้ไม่ใช่ธรรมดานะเลิกตีหนึ่ง ก่อเสร็จช่องใหญ่เหมือนกันสองช่อง <coughs> ทีมก่อ ของสายแข็งแหละทีนี้ <coughs> ก็ถือว่า ได้งานเยอะนะเมื่อวานนี้ พวกลูกศิษย์ที่ค้างวัดก็ไปลุยกัน <coughs> ก็เลยได้การได้งาน ก็คิดว่าเดือนนี้นะ น่าจะเกาะเสร็จนะ <coughs> ถ้าแบบนี้อีกวันหนึ่งลูกศิษย์ ยังช่วยกันทำอีกวันหนึ่งวันนี้ก็ ไปอีกเป็นช่องสองช่องสามช่องนั่นแหละ <coughs> ถาม หนึ่งบอกว่าเลิกกันตีหนึ่ง <coughs> ทีมก่อพ่อประสิทธิ์บัญชา หนึ่ง <coughs> ทีมส่งก็พวกเหมย เฉิดดวงฤทัยแสงดาว ช่วยกัน กลางวันก็มีช้อนมาเสริมแรงช่วงกลางวัน <coughs> เมื่อวานนี้ได้งานเยอะ เสิร์ชก็อยู่ทีมปั้นแหละ เสิร์ชกับ ผาหนู กมลชนก <coughs> พวกนี้ทีมปั้น <coughs> ในลูกศิษย์ลูกหาก็ ถวายเรี่ยวแรงกัน สร้างกันด้วย จิตใจอันอดทนนะ ในหลวงพ่อชุ่มก็ ลุยอยู่ตรงนั้นแหละหลวงพ่อชุ่มก็อายุเยอะแล้วก็ได้ลูกชายมา ช่วยก็เลย เป็นการเป็นงานขึ้นไปอีก <coughs> ก็เห็นความเพียรนะ เห็นความเพียรและความสำเร็จ ของทุกท่านที่ตั้งใจความเพียรความพยายาม ที่จะสร้างช่วยกันให้เสร็จ ในทุกอย่างก็เป็นไปด้วยดี อวยเรียกว่าอวยพรอย่างดี อวยชัยอย่างดี พุทธสะสิริมโต พุทธสะก็พระพุทธเจ้าสิริมโตก็เป็นสิริ มงคลกับพวกเราผู้สร้างผู้ทำ เป็นความดีงาม นี่ก็เป็นความดีหลายอย่างหลายประการ เป็นความดีอันยิ่ง ที่ได้ทำงานอันนี้ให้สำเร็จ แต่ก็นอกจากนั้นยังมีผู้ใจบุญใจกุศลร่วมเข้ามา อันนี้ก็มีไม้ เขาสร้างทางรถไฟอยู่แถวลาดบัวขาว พวกตำรวจพวกทหาร พวก ข้าราชการบ้านเมืองอยู่ตรงนั้นก็ยินดีบอกว่าอยากเอามาถวายวัด ผาสูงร่วมสร้างมหาวิหารนะ เมื่อวานโยมพรก็ไปดู เขาสร้างทางรถไฟ พอสร้างทางรถไฟแล้วเขาก็ต้องเปิดทางพอดีมันมี ไม้ที่เป็นประโยชน์มาก แล้วก็คิดว่าถ้าได้ เป็นมหาวิหารเป็นวัดเป็นหวา ก็จะเป็นประโยชน์ดีกว่าเอาไปทิ้ง ขุดทิ้งหรือคนเอาไปขาย อย่างนี้เป็นต้นเขาก็ มีใจยินดีอนุโมทนากัน นี่ก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลกันไปทุกอย่าง เราสร้างเราก็หาของดีๆมาใส่ มาเพิ่มมาเติมนะ พระหยกมรกตที่จะประดิษฐานนี้ เป็นเนื้อที่สวยงามเกินที่เราคิดไว้ด้วยซ้ำไป แม้ผู้ขายให้เราเองนี่ เขาก็บอกนะ ถ้ามันเป็นบุญกับทางเรา หินก้อนนี้เขาได้มาหลายปีแล้วล่ะ หินก้อนนี้เขาได้มาหลายปีแล้วเขาก็รักษาไว้ คนนั้นก็มาดูคนนี้ก็มาดูพระนั้นก็มาดูพระนี้ก็มาดู ก็ยังไม่มีใครกล้าซื้อ ก็ยังไม่ลงตัวกับผู้ซื้อหินก้อนนี้นะ ที่สร้างพระหยกมรกตนี้ ทีนี้ก็มาถึงเรา เราเองไม่ได้ไปดูหิน เลยนะ เพียงแต่ว่า เป็นหินชั้นดี เราจะนำมาสร้างพระในมหาวิหารพุทธปรินิพพาน แล้วก็นัดไปทำสัญญา จ่ายเงินงวดแรกเลยทั้งที่เรา ไม่เห็นมาก่อน เห็นก็เห็นวันทำสัญญานั่นแหละ เราก็จ่ายไปงวดแรกเลย ทั้งที่เราไม่ได้เห็นเห็นแต่ในรูปที่เขาส่งมานั่นแหละ ทีนี้เห็นนี่ ใครจะไปรู้ข้างในเป็นยังไงใช่ไหมเห็นมันก็คือหิน ถ้าปาดออกมามีตำหนิเราก็ต้องยอม ถ้าปาดออกมามีรอยเราก็ต้องยอม แต่ปรากฏว่าเวลานี้ เป็นเนื้อที่สวยมากนะ หาที่เปรียบยากเลยว่างั้นเถอะ และเราพูดก็ไม่เกินจริงว่าพระหยกมรกตเพราะเนื้อเป็นหยกแล้ว หยกนั้นก็ธรรมดาอยู่ คือผ่านจากหยกแล้ว ก็จะเป็นมรกตนะ ก็เหมือนกับพวกเนยเนี่ยเนยใส เนยข้น จากเปรียงก็ มันเป็นนมก่อนเป็นนมแล้วก็กลายเป็นเนยนะ คืออันเดิมนั่นแหละนมนี่พระฉันไม่ได้แต่นมนี่ไปทำให้เป็นเนยเลยฉันได้ นี่เหมือนกันนะก็ เห็นนี่ก็ เป็นหยกหยกจนถึงขั้นเป็นมรกต ตั้งชื่อว่าพระหยกมรกตนะถูกแล้ว แล้วก้อนนี้นะ มีนายหน้ามาขอซื้อเขา แต่เขาเป็นคนดีนะ ชื่อแอดเวิร์ดเนี่ยเป็นคนดี มีนายหน้ามาขอซื้อเขา เพื่อทำกำไร15 ล้านก้อนนี้นะ คือให้บอกว่า15 ล้าน แต่ว่านายหน้าเอาเยอะ เขาก็ไม่ขาย เขาจะขายแต่คนที่ซื้อโดยตรงไม่ผ่านนายหน้า ถ้าผ่านนายหน้าอย่างนี้ธุรกิจเขาก็เสีย เขาไม่ทำ มันก็ยังอยู่จนมาถึงเรานี้ก้อนนี้นะก้อนเดิมนี่แหละ มีผู้มาให้ราคา15 ล้านแต่ต้องผ่านนายหน้า ของเราไม่ได้ซื้อถึงนั่นหรอก แสดงว่าเขาเป็นคนซื่อตรงไม่เห็นแก่เงิน ไม่เห็นใจได้ เป็นผู้มีศีลมีธรรมอยู่ แล้วก็พูดตรงไปตรงมาเชื่อถือได้อยู่ นี่เราก็ไปเจอคนดีๆไม่ใช่คนเอาของหลอกๆมาขาย ทุกวันนี้คนมันต้มตุ๋นกันไปได้ทุกแห่งทุกหน ตาไม่ดี สั่งซื้ออันโน้นอันนี้โดยไม่เห็นนี่มันหลอกหมด ส่งมาถึงแล้วมีแต่กล่องอะไรก็ไม่รู้ มันหลอก ยิ่งพวกสั่งซื้อของทางเป็นเคอรี่อะไรพวกนี้นะ คนมันตั้งท่าตั้งทางจะหลอก มันก็ถ่ายทำเป็นโพสต์ หลอกคนนี่ หลอกง่าย เอาของมาส่งจ่ายเงินแล้วเพ่นเลยไม่รู้จะไปทวงเอาใคร ทุกวันนี้ความต้มตุ๋นมันมีเยอะ ต้มตุ๋นที่เห็นแล้วก็ไม่เห็นแล้วก็สำคัญที่ยอมให้เขาต้มตุ๋น มันก็มีเยอะนะผู้ไม่ซื่อสัตย์ซื่อตรงมีมาก เนี่ยเราไปเจอคนดีๆที่ขายของให้เรา โดยที่บางทีเราไม่ได้ไปดู แต่มันเจอคนดีมันก็แล้วไป อย่างพระหยกมรกตนี่ก็ปรากฏว่าเนื้อดี คือจากหยกนี่กลายเป็นถึงขั้นมรกต ถึงขั้นนั้นเลยนะ แต่นั้นชื่อว่าพระหยกมรกตมหามงคลมิ่งศรีภูผาสูงนี้ ไม่ได้ผิดจากชื่อที่ตั้งไว้เลย ไม่ได้ผิดจากชื่อที่ได้ เนมิตกนามท่านเลยนะ คือองค์ท่านกับชื่อนี้ก็ตรงกัน <coughs> นี่ก็เป็นมหามงคลที่จะประดิษฐานที่นี่ ในองค์จำลองก็จะลองดู5 นิ้ว ให้มาดูก่อนว่าเราจะแก้ไขอะไรอย่างไร เราก็บอกเขาว่าให้ เป็นเฉพาะของวัดของที่นี่ เป็นเฉพาะของที่นี่ไม่อยากให้ ไปเหมือนใครหรือใครเหมือนนะ <coughs> คือเป็นเฉพาะของที่มหาวิหารพุทธปรินิพพาน ทั้งพระพักตร์ทั้งองค์ท่าน เป็นเฉพาะที่นี่ <coughs> เนี่ยเห็นไหมล่ะเราทั้งหลายก็ได้ทำกัน สร้างกันขึ้นมา ดูหินก้อนนี้สิมีผู้มาซื้อ15 ล้านนะก็ยังไม่ได้ เพราะนายหน้าเอาเยอะเขาก็ไม่ขายแล้วมาถึงเรา ไม่ได้ราคาสูงขนาดนั้นแต่ว่ามันก็เหมือนกับว่า ผ่านมา มีคนมาจ้องมามองอยู่แต่ว่า มันยังไม่ถึงเวลามันก็ยังไม่ไปกันจะทั้งมาถึงเราผู้ไป คิดอ่านจะสร้างขึ้นมานี่แหละ แล้วก็หาไม่ได้แล้วด้วยนะแล้วก็ไม่มีแล้วด้วย <coughs> นี่พวกเราทั้งหลายก็ได้ สร้างมหาวิหาร นอกจากพระนอน ปางเสด็จดับขันธปรินิพพาน องค์ใหญ่เป็นหินทรายเขียวแล้ว ก็ยังออกโทนเดียวกันคือพระหยกมรกตนี่ก็เขียวนะมรกตนี่ก็เขียว นี่ก็เป็นมหามงคลอีกทั้งยังจะมี ทันตธาตุของพระแม่ครูอาจารย์หลวงตามหาบัวด้วย นี่เห็นพวกท่านทั้งหลายมันสร้าง อย่างเมื่อคืนนี้ก็ตีหนึ่งดู ก่อตั้งแต่กลางวัน คนก่อก็ไม่ใช่ง่ายคนลากขึ้นไปให้ก็ไม่ใช่ง่าย ทุกคนก็ภาคก็เพียรกันอย่างเต็มที่ แต่เห็นงานแบบนี้มันก็ชื่นใจ โหได้อย่างนี้เลยเหรอนี่ต้องอุทานเลยนะ อุดานังอุดาเนสิเลย อุทานเลยมันได้อย่างนี้เลยเหรอทำอย่างนี้ได้เลยเหรอ เพราะว่ามันไม่ง่ายเลยอย่างเมื่อวานนี้เราก็ไม่คิดว่าจะเสร็จถึงสองช่องนี้นะ อย่างเก่งก็หนึ่งช่อง นี่สำเร็จไปทั้งสองช่อง เห็นว่าช่องหนึ่งที่เป็นช่องหลังทับหลังขึ้นไปก็เกือบ200ก้อน ก็เยอะเหมือนกัน นี่หน้าการหน้างานของเราที่มีลูกศิษย์ทำงานอย่างนี้ ก็เป็นมหามงคลทุกก้อนทุกชิ้นนั่นแหละ ที่พวกเราทำกัน ภาคเพียรทำไปเถอะ พลาอานิสงส์มี ภาคเพียรเอาไว้เถอะ เมือง ฟ้าเมืองสวรรค์น่ะมี ภาคเพียรสรรสร้างคุณงามความดีไปเถอะ ที่สถิตแห่งผู้ดีมีอยู่ พวกเรานึกถึงบุญถึงกุศลทุกครั้ง ที่ทำที่สร้าง แล้วก็ร่วมคิดร่วมอ่านกันไป ร่วมคิดร่วมปรุงกันไปทุกคน คนนี้เจ๋งอย่างนี้ คนนี้มีวิชาอย่างนี้ คนนี้มีความรู้ความสามารถอย่างนี้ เอาผันมาเป็นบุญเป็นกุศล เป็นความดีให้หมด ให้พวกเราช่วยกันแบบนี้ ย่อมมีคุณค่ามีราคามากหลาย มีความดีงามมาก ที่พวกเราได้สร้างได้ทำกัน นี่ความดีก็ปรากฏเป็นชิ้นเป็นอันขึ้นมา ปีนี้นะเป็นปีแห่งการสร้างมหาวิหารพุทธปรินิพพาน ก็ถือว่าเป็นของขวัญแห่งชีวิตของพวกเรา ของขวัญทั้งปีเลยนะ เป็นของดีทั้งปี เป็นขวัญเป็นกำลังใจ เป็นแหล่งบุญให้พวกเราได้ทำ พอเราเจอแหล่งบุญแล้ว ก็เหมือนกับ เขาไปตั้งบ้านตั้งเมือง แต่ก่อนเขาจะตั้งบ้านตั้งเมืองเนี่ยเขาเดินไปตามป่าตามดง ไปขุดดินดู ดินไหนสีแดง ดินไหนสีดำ ดินไหน สีอะไรก็มาดู แต่ก่อนเขาจะตั้งบ้านตั้งเรือน พอเจอดินสีนี้สีนี้ เขาก็จะไปบอกพี่น้องเขาไปถากไปถาง มาบุกป่าอยู่ตรงนั้นตรงนั้น มันปลูกอะไรแล้วมันขึ้นกับที่อื่น10 เท่า แล้วดินแดงๆ ดินแดงๆนุ่มๆ เขาห่อใส่ ผ้าขาวม้าเขาแหละ แต่ก่อนเวลาเขาจะไปบุกป่า มันไม่เสียแรงที่ไปฟันป่ามันเหนื่อย ไข้มาลาเรียมันเยอะ เมื่อเขาไปเจอแหล่งเขาปักหลักปักฐาน ปลูกข้าวโพด ปลูกมัน ปลูกอะไรตรงนี้ ปลูกเข้าไป ที่อื่น ปลูกได้แค่นี้ อันที่ดินแบบนี้จะได้อีก 3-4 เท่า ปลูกไปจนตาย เยอะ ดินมันมีสารอาหาร เจอแหล่ง เจอแหล่งแบบนี้มันก็ ทำมาหากินง่าย ฟันป่าเหนื่อยๆ มาปลูกแล้วผลผลิตออกมาก็หายเหนื่อย เรียกว่าเจอแหล่ง ทั้งแหล่งน้ำ ทั้งแหล่งดิน อันนี้คนแต่ก่อนเขาฉลาด เขาไม่สุ่มสี่สุ่มห้า นี่เหมือนกันเราเจอแหล่ง แหล่งของเราปีนี้ก็แหล่งมหาวิหารพุทธปรินิพพาน เป็นแหล่งบุญแหล่งกุศลวันๆแล้วไปปีนทำ อันนี้ช่วยปีน อันนี้ช่วยส่ง คนอื่นไม่เข้าใจหรอก คนอื่นจะไม่รู้จักเสียสละอะไรพวกนี้ ใครจะไปสอนเขาได้ ใครจะไปเทศเอาหัวใจเข้ามาทำอย่างนี้ได้ไม่มีหรอก ถ้าไม่เข้าถึงครูถึงอาจารย์ ถ้าไม่เข้าถึง ศีลถึงธรรม ถึงผลถึงอานิสงส์แห่งบุญแห่งทานแล้วไม่มีทางหรอก ใครจะไปเทศไปสอนไปดึงเอามาได้ยาก อันนี้ เข้าใจอยู่ว่ามีผลมีอานิสงส์ เข้าใจอยู่ว่าเป็นแหล่งบุญแหล่งกุศลที่จะตักตวงเอาได้ เมื่อเข้าใจอย่างนี้ก็มาทำ เมื่อเข้าใจอย่างนี้ก็มาสรรสร้างคุณงามความดีกัน ช่วยกันคนละไม้คนละมือคนละชิ้นคนละอัน ช่วยกันทำช่วยกัน สร้างให้สำเร็จนี่แหล่งบุญมันมีปรากฏแล้ว ก็ดูพวกเรามาช่วยกันทำสิ หัวใจเป็นบุญเป็นกุศลทั้งนั้นทั้งนั้น สติสมาธิปัญญาวิชาวิมุตติ เป็นเครื่องเทียบอยู่ในนี้ทั้งนั้น ในพวกเราเห็นแหล่งแล้วก็ทำเลเหมาะ เป็นแหล่งเหมาะแล้วแล้วก็ อยู่ตรงนั้นแหละแล้วก็ขวัญขวายเอา อันนี้ได้รับความสุขทางด้านจิตใจ <coughs> นี่พวกเราก็เหมือนกับว่าไปเจอแหล่ง ตะรอนไปเสียนาน เหมือนกับเดินป่าเดินดงเดินภูเดินเขาเที่ยวในภพชาติเสียนานเหนื่อย ไปเจอแหล่งน้ำอันเย็นชื่นใจ ใสสะอาดทั้งอากาศก็ดี หิวกระหายน้ำมาเสียนานเนาะดื่มกินโอ้ยทั้งสดทั้งสงทั้งอาบ อะไรก็สวยงามพืชพันธุ์ธัญญาหารก็ไม่อดไม่อยาก บุคคลที่เจอร้อนเจอแล้งอดอยากมาเสียนานไปเจอของแบบนี้ เขาจะดีใจแล้วก็ลิงโลดสักเท่าใด นี่พวกเราก็เหมือนกันตะรอนตะรอนกับการเกิดขึ้นมา เกิดมาจากพ่อจากแม่ตะลอนตะลอนกับการสร้างชีวิตครอบครัว เราก็ตะลอนไปถ้าใครไม่เจอแหล่งบุญก็ตะลอนไปเรื่อย หอบผ้าหอบผ่อนตายไปเรื่อยเกิดไปเรื่อย เกิดเป็นอะไรบ้างล่ะบางนี้เป็นมนุษย์จากมนุษย์แล้วไปเป็นสัตว์ เป็นเปรตเป็นผีไปได้หลายอย่าง ทีนี้เรามาเจอแหล่งอันนี้ น้ำท่าก็อุดมสมบูรณ์น้ำก็คือน้ำพระธรรมนั่นแหละ อุดมสมบูรณ์ในทุกสิ่งทุกอย่าง ทั้งโสดทั้งสงฆ์เขาหายเหนื่อย เนี่ยแหล่ง เรียกว่าทำเลปฏิรูปเดสวาโสจะ ปุเบจกตะบุญญาตาปุญญาตาอัตตสัมมาปณิธิจะ เอตมังคารมุตตมังนะ เจอแหล่งแบบนี้เรายังจะหนีอยู่เหรอ นี่ปฏิรูปเดสวาโสจะนี่ ภูมิประเทศอันนี้เหมาะควร ให้เราได้สร้างบุญวาสนาบารมีสร้างความดี สร้าง หัวจิตหัวใจของเราให้ดียิ่งขึ้นไปอีก ปุเพจกตะบุญญาตาก็เป็นบุญเก่าที่เราสั่งสมมาแล้วด้วย เรามีบุญเก่าหนุนถึงได้มาเจอทางนี้แบบนี้ ได้ทำอย่างนี้ และทำเป็นหลักเป็นเจนด้วยนะไม่เหมือนที่ไหน ทำเป็นหลักเป็นเจนเสียจริงแล้วในทำเลแบบนี้ ก็ไปดูเอาซิทำเลแบบนี้มันหายากแค่ไหน ดูป่าสิดูต้นไม้สิ ดูในสารคดีนะเราไปนั่งดู สารคดีถ้ามีเราเห็นเราจะดูเราชอบดูภูเขา ดูสายธารดูต้นไม้ ดูเมืองนอกเห็นแต่ หิมะขาวๆต้นไม้ก็ต้นเล็กๆเขาก็ว่าดีนักหนาวิวสวยสู้ต้นไม้เราไม่ได้เลย ดูที่มันเขียวตึ๊บไปหมดเลย ดูกล้องวิ่งผ่าน ที่เขาถ่ายนะมันเขียวไปหมดเลย อ๋อเมืองนอกมีหิมะไหลลงมามีต้นไม้ต้นเต้าแขนเต้าขา ถึงเวลาก็ยุบไปว่าหิมะถึงเวลาหิมะหมดก็โผล่ใบขึ้นมา ไม่ได้มีราคาอะไรเลย มีแต่ความหนาวความลำบาก ไม่ได้เป็นปฏิรูปเดสวาโสจะสักหน่อย เพียงแต่ผู้อยู่ไกลๆนะมองดูสวยแต่ผู้ไปอยู่ตรงนั้นไม่มีใครอยู่ เป็นที่มนุษย์อยู่ไม่ได้มันหนาว ความหนาวมันเดือดร้อนแค่ไหน เหมือนเอาคนไปใส่ไว้ในตู้เย็นใครจะไปอยู่ได้ หนาวรบเท่านั้นเท่านี้องศาไม่ใช่ปฏิรูปประเทศ จะไปเดินจงกรมนั่งสมาธิก็ไม่ได้ ถิ่นแบบนั้นประเทศแบบนั้น ไม่มีประโยชน์เท่าที่ควรได้แต่ทางตาเท่านั้น แต่ทางกายนี่ไม่อบอุ่นทางใจก็ไม่ไหว นี่จะไปนั่งหนาวอะไรอยู่ได้ป่านนั้น <coughs> แต่ของเรานี่ ปฏิรูปเดสวาโสจะเหมาะ อุเพจกตะบุญญาตาและผู้มีบุญก็ได้มาสร้างบุญบารมีของตนต่อ สานฝันในสิ่งที่เคยฝัน อธิษฐานจิตเอาไว้ ก็ได้สานฝันเสริมความดีงามของตัวเองต่อ เป็นผู้สั่งสมบุญมาแล้ว แล้วก็ได้มาทำต่อ และสำคัญก็คืออัตตสัมมาปณิธิจะ ปัจจุบันตั้งตนไว้ชอบ ตั้งใจไว้ดี ตั้งจิตไว้มั่น อันนี้เป็นประการสำคัญ ทั้งทำเลแหล่งก็เหมาะ ทั้งบุญเก่าตัวเองก็มี ทั้งบุญใหม่ก็คือตั้งตนไว้ชอบก็ควร ทั้งได้สร้างคุณงามความดีที่ได้สร้างแตกต่างออกไปจากสิ่งที่เคยทำมาตลอดชีวิต ชีวิตก็เลยได้สิ่งที่แตกต่างออกไป ก็มีแต่ความดีล้วนๆ ล้วนๆ เป็นความดีที่เกิดขึ้นกับหัวใจของเรา จิตของเรา สิ่งอื่นๆมันก็เป็นภาพลวงๆ เท่านั้นเอง อันนี้เป็นความดีที่มีผลมีอานิสงส์ แตกต่างออกไปจากที่เราเคยมี เคยแสวงหา เคย ขวัญขวายหามาที่เราหามาอย่างอื่น อันนี้ก็แตกต่างออกไป อันนี้แหละถ้าไม่มีพระพุทธเจ้าหรือว่าครูบาอาจารย์เทศสอน ชักจูงเรามาอย่างนี้ก็ยากเหลือเกิน ที่ใครๆจะมาทำแบบนี้ได้มันลำบากนะ มันปวดแขนปวดขา มันมีฝุ่นละอองเยอะแยะ มันหน้าดำคล้ำเครียดนะ มันไม่ได้ง่ายนะ ดีไม่ดีก็ยากกว่างานทั่วไปอีก เพราะว่าเป็นงานเสียสละ ล้วนๆล้วนๆล้วนๆ เป็นงานที่เป็นวิสุทธิว่างั้นเถอะ งานบริสุทธิ์สะอาดแบบนี้เกลี้ยงเกลี้ยงเกลาเกลา อันนี้เรามาเจอแหล่งแล้วเราก็สร้างกันทำกัน ในปีนี้เป็นแหล่งบุญของมหาวิหารพุทธปรินิพพาน เป็นแหล่งบุญแหล่งหนึ่งที่ ใครมาเจอแล้วก็จอดมันอยู่ตรงนี้แหละ ทำมันอยู่ตรงนี้แหละให้สำเร็จ เป็นแหล่ง ที่พยาพิมานก็ไม่ผิด เป็นแหล่งสรรสร้างคุณงามความดีก็ไม่ผิด แต่ก่อนใครก็คงนึกไม่ออกแล้วว่าหน้าพระธาตุจอมผา ก็มีสวนหย่อมสวนดอกไม้คงไม่ใครไม่คิดหรอกว่าจะมีพระนอน องค์ใหญ่จะมีมหาวิหารจะมีพระหยกมรกต จะมีทันตธาตุจะมีเรือนยอดจะมีน้ำตก น้ำตกฟ้าก็ได้เพราะมันสูงอยู่เทียมฟ้า น้ำตกฟ้าเนี่ย เป็นสกาย ออกมาจากฟ้าเลยนั่นก็ถือว่าเป็นน้ำตกฟ้า อันนี้แหละเป็นแหล่งบุญกุศลที่พวกเราทำ ก็ดูสิบางคน มาทำเอาได้บางคนไม่มีโอกาสทำบางคนก็ลำบากอย่างพ่อประสิทธิ์แม่ลิ้นทองหลานแป้งนี่ ไม่ได้มีอะไรนะบ้านเรือนจะอยู่ยังไม่ได้มี เราก็ดูอยู่โอ้ นี่มาทำได้ยัง บ้านก็ไปเช่าเขาอยู่ แต่หัวใจของเขาดูสิ เรามองดูนะคน บทเวลามันจะมีโอกาสมาสร้างบุญสร้างวาสนา มันก็ได้สร้างจริงๆนะ ทั้งที่ลำบาก แต่ไอ้ลำบากก็กลายเป็นไม่ลำบากก็ได้ เจอแหล่งดีได้ทำสิ่งที่ดี ดูดิเราดูลูกศิษย์เรา คนนี้มีชะตากรรมอย่างนี้อย่างนี้ คนนี้มีชะตากรรมแบบนี้แบบนี้ ก็ดู ชีวิตคนนี้เป็นแบบนี้แบบนี้ก็ดูดูไป แต่ก็ชื่นชมกรรมก็กรรมเวรก็เวร แต่ว่าถ้าได้เจอแหล่งความดีและได้สร้างความดีอันนี้พิเศษเลย พวกนั้นทิ้งไปข้างหลัง ไม่โง่พอที่จะไปสนกับเวรกับกรรมอะไรอีกต่อไปสนแต่จะตั้งหน้าตั้งตา สร้างสิ่งที่ดีงามในปัจจุบันนี้เป็นที่พอ วางอดีตอนาคตเอาไว้ ให้มันอยู่ของมันตามเรื่องของมันไปเสีย แต่ว่าปัจจุบันนี้อัตตสัมมาปณิธิ ตั้งจิตตั้งใจไม่ชอบไม่ดี เนี่ยเราก็ได้เพียรสร้างกัน อย่างผู้ที่จะได้มาบวชนะมาปฏิบัติบางคนก็ มาบวชก็ไม่สมเหตุสมผลที่จะได้อยู่ได้ปฏิบัติได้ เพราะไม่มีนิสัยและบุญร่วมกับเราได้ ก็มีอันต้องเป็นไปอย่างอื่นอย่างอื่น เหมือนบวชพระบวชชีเหมือนกันอย่างบวชเณรเหมือนกัน ผู้ไม่มีบุญไม่สมมันก็ไม่ได้ ทำนะ มันก็เฉยเฉยไปทางโน้นทางนี้เสีย เหมือนกับทางแบบเดินไปทางนี้นะ เป็นทางปลอดภัยโล่งโปร่งเบาสบาย พอเดินไปเดินไปเห็นผลลำบากลากไม้เห็นโน่นเห็นนี่เฉยเฉยออกไปนอกทางเสีย ก็เลยไปไม่ถึงสักที แต่ถ้าใครไม่เฉยเฉยไม่ออกนอกทาง ตั้งมั่นอยู่ในทางอันเป็นทางดำเนินของตนของตน ก็ย่อมจะไปถึงเป็นแน่นอน นี่พูดให้ท่านทั้งหลายได้ฟังนะให้เป็นคติธรรมนะแค่นี้แหละ